เอาอยู่เลย
แข่งง่ายๆ <laughs> เข้าไปแล้ว
สวัสดีครับผมโดดซิกแซก ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะไปประกอบ เสื้อสูบ เวฟร้อยสิบไอตัวแรงกันนะครับ ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
เอากู จับหือ
มามาจับเลย
โอ้กูเฮ้ย
เอากูเฮ้ยช่างออดอะ
นู่เฮ้ย
เอาอยู่
เอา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 น็อตมา นี่แม่นะ
แม่นแล้ว ตึงมือปอหน่อย
ไปตึงมือ
แน่นเลย โอ้กองโคตรลายอะ บอชัดแล้ว ตรงครับทุกอย่างพร้อมตรงครับตรง ตัวทีครับตัวที เป๊ะเห็นไหมครับทุกคน ผู้ชมครับ <laughs> ตรงแล้วครับอันนี้ก็ตรงครับมาร์คตรงเป๊ะครับ สุดยอดครับติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ไหนอันไหนเป็นไหนไหนวะน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันดูหน้าต่างที่เป็นร่องแล้วเนี่ยร่องนี่มันจะเข้านี่เออเนาะ
ใช่นะ
แม่นแล้ว
มันแม่นมันไดอันนี้มันอยู่เฮ่
ฮะ ก็มันจะร่องอันนี้มันเนี่ยเนี่ยดูร่องนี่มันก็ต้องเป็นร่องนี่มันฮะ
นี่นะ
อืม
เอาละหูนี่มาบัดตรงเขาใจดิเหรอ
ตรงมันมีหูอยู่นี่
เด้อ
นี่หูเนี่ยมันจะสุกกว่านี้
ก็หูนี่มัน อ๋อมันเข้านี่ล็อกของมัน
อืม แม่นแล้ว
โอ้โห
ไหนดูรูดู เขาก็
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยว
อะไร
น็อตนี่ยังไม่ได้ขัน
เออยังขันมาแน่น
ไปเอานะมา
เอ้ยตัวไวตัวไว
ไว้เอามึงกับคอนเทนต์อยู่นั่นแหละ <laughs> มึงจะคอนไปไหนถึงไหนเนี่ย โอ้โหติด
เอาจับแฮนด์ให้มันเอาเอาเอา เอาทันอยู่เว้ยบิดทันอยู่
ไหนวะน่ะเบอร์สิบ เฮ้ยสิบ
ตอนนี้เราจับให้ไหม มันนี่จับ <laughs> รั่วไหมล่ะ
โอ้ย
โอ้คอนเทนต์รั่ว
โอ้โห นี่จะนี่วะหมุนเตยวะ
ฮะ อะไรหมุนเตย
ตั้งไหนหมุนเตยอ่ะ
แต่ โอ้มือบิดดิ
ไอ้เหี้ย
เอาตั้งนี้อืม มึงเตยแต่
เฮียน้ำมันอย่างนี้
ไหน ใส่เนี่ยแมงตีเข้ากอง
นี่มันอยู่ตรงไหน
อยู่ตั้งไรเพะฟังเพะ
ทางเพเอาไป
นั่น
อืมมาขัน นั่นไหม
ตัวไว้
ไว้
เออเนี่ย
โอ้ย <laughs> น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องตัวอี้กี่ปอเนี่ย กึ่งลิตรอ่ะ
บอนี่มันของมันตัดหญ้าผม
ฮะ
น้ำมันตัดหญ้า
ตัดหญ้า
ที่ว่าใส่เครื่องตัดหญ้า ไล่ตะลุมพะนั่น
นั่นเนาะสี่จังหวะนั่น
โอ้ หาถึงมาซื้อมาใจ
บ่ซื้อจะได้ลูกพี่ผมใจตัด
ประหยัดน้ำมันจัน
ประหยัดมันก็บโดดคน
เดี๋ยวนี้ประหยัดน้ำมันกว่าเครื่องผมแล้ว
แต่เฮ้อก็ตอนหนึ่งก็วันหนึ่งลิตรเดียวเนาะ
ก็อ้อมหนึ่งก็ตอนหนึ่งอ่ะ
โอ้ฮะก็อ้อมก็ผิดกดตอนวะนะ
อ๋อมแล้วก่อนตอน เท่านี้ปุ๊บ
ปั๊บ
แล้วครับติดแล้วครับตอนนี้ว้าวติดแล้วครับ เฮ้ยควันไม่มีแล้วครับตอนนี้ ดูครับควันควันไม่มีครับ เฮ้ยติดแล้วเว้ย สุดยอดเลยครับตอนนี้
แน่นเจ๊ ถ่ายน้ำมันถ่ายน้ำมัน
เฮ้ยอะไรวะขี้ฝุ่นหรือควัน
คุณ <laughs> อย่า
<laughs> ตกใจตกใจ ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดติดตามโดดซิกแซกเอาไว้ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไป สำหรับวันนี้ หมาที่ว่าเร็วก็ยังเพลา เพราะว่าลาไปก่อน ไปแล้วครับ